จากกรณีที่ผู้กำกับโจ้หรือพันตำรวจเอกธิติสรรค์อุทนผลทำร้ายผู้ต้องหาเพื่อเรียกเงินจำนวน2ล้านบาทจนเกิดเป็นคลิปฉาวเผยแพร่ไปทั้งโซเชียลมีเดียนั้น ทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชารายหนึ่งในชุดจับกุม 05 เกิดความรู้สึกผิดที่ได้เห็นเหตุการณ์ของหัวหน้าในสังกัดแสดงพฤติกรรมอันไม่สมควรในการทรมานผู้ต้องหาจนเสียชีวิต ล่าสุดได้มีการทำจดหมายร้องเรียนไปถึงผู้บังคับบัญชาโดยตรงระบุข้อความในจดหมายว่า ได้โปรดให้ความเป็นธรรมกับน้องเขาด้วยนะครับและขอความเป็นธรรมกับพวกผมด้วยเพราะท่านผู้กำกับท่านมักอ้างเสมอว่าท่านเป็นสายตรงพลตำรวจโทวงเล็บตอและเป็นลูกเขยกับท่านผู้บังคับบัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 แถมยังอ้างกับพวกผมอยู่บ่อยๆว่าท่านสนิทกับท่านชินภัทร เรื่องมีอยู่ว่า 5 สิงหาคมผมกับชุดยาเสพติดของสภ.เมืองนครสวรรค์ออกปฏิบัติหน้าที่จับกลุ่มผู้ต้องหาพร้อมของกลางมาสอบเป็นผู้ชายกับผู้หญิงซึ่งทั้งสองคนเขาเป็นแฟนกันพอมาถึงก็จับแยกสอบปากคำผมอยู่คอยเฝ้าดูอยู่กับผู้ต้องหาหญิงที่เป็นผู้หญิงใช้เวลาอยู่สักพักหัวหน้าชุดที่คุยกับผู้ต้องหาผู้ชายก็เดินไปบอกกับผู้กำกับว่านายครับมันยอมจบที่1ล้านผู้กำกับผมตะโกนตอบกลับมาอย่างเสียงดัง ล้านเดียวจะไปพออะไรเรียกมา2ล้านสิไม่ได้เรื่องเดี๋ยวเราเองหลังจากนั้นผู้กำกับผมก็เดินมาหาผู้ต้องหาชายพร้อมกับเอาถุงดำคลุมหัวเพื่อต้องการทรมานน้องเขาเพราะอยากได้เงินเพิ่มอีก1ล้าน ด้วยเหตุผลอะไรพวกผมไม่ทราบปรากฏว่าน้องผู้ต้องหาขาดอากาศเสียชีวิต ผู้กำกับแกก็เลิ่กลั่กทำอะไรไม่ถูกได้แต่สั่งพวกผมว่าไปลบกล้องวงจรปิดแล้วเอาศพไปส่งที่โรงพยาบาลบอกกับหมอว่ามันเสพยาเกินขนาดแล้วก็สั่งให้หัวหน้าชุด05ไปคุยกับผู้ต้องหาหญิงว่าแฟนมันช็อกตายเพราะยาเสพติดแล้วตกลงว่าไม่ต้องพูดอะไรเพื่อแลกกับอิสรภาพหลังจากนั้นก็ส่งศพมีผลในทางคดีชันสูตรพลิกศพในวันที่6สิงหาคม พวกผมพร้อมจะให้รายละเอียดและปากคำครับแต่ตอนนี้ขอยังไม่เปิดชื่อจริงสิ่งที่พวกผมรู้สึกแย่เข้าไปอีกคือหลังจากเกิดเหตุผู้กำกับผมก็เรียกพ่อน้องคนตายแล้วเอาเงินอุดปากโดยที่แกพูดกับพวกผมว่ากลัวอะไรเงินซื้อได้ทุกอย่าง ทีแรกตอนท่านมารับตำแหน่งพวกผมก็แอบดีใจนะครับเพราะค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตพบว่าผู้กำกับแกรวยมีฐานะขับรถเฟอร์รารี่อยู่สังคมไฮโซเคยคบหามีแฟนเป็นดาราหน้าตาท่านผู้กำกับก็ดูดีแถมยังเป็นจิตอาสาพระราชทานรุ่นแรกดีใจกันใหญ่เลยครับมีคนดีเป็นพ่อพระมาแล้วเบี้ยเลี้ยงค่าน้ำมันหรือความสุขต่อประชาชนจะดีแต่ที่ไหนได้ครับนี่มันโจรในคราบเครื่องแบบชัดๆคนเรามันดูกันที่ภายนอกไม่ได้กันจริงๆ